ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ไบร์ท Cover เต้นเพลงเฮอร์ไมโอน้อง เรียกได้ว่าจูงมือเข้าประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังคบหาดูใจกันมานานหลายปีสำหรับโตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรและสาวไบร์ทพิชยทันจันทร์พุทธ ถึงแม้ทั้งคู่จะจัดงานแบบเรียบง่าย แต่บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่น และดูเหมือนว่าทั้งคู่จะแฮปปี้กับชีวิตหลังแต่งงานเป็นอย่างมาก มักจะมีโมเมนต์หวานๆให้แฟนๆคลับ และบรรดาคนโสด ได้อิจฉากันอยู่เป็นประจำ แถมมีเวลาว่างตรงกันเมื่อไหร่ทั้งคู่จะหากิจกรรมทำเติมความหวานให้กันและกันตลอดเวลา ขนาดว่าน้ำตาลที่หวานแล้ว ยังคงต้องยกธงขาวให้กับทั้งคู่เลยครับ จนงานนี้ทำแฟนๆแอบเชียร์ให้ทั้งคู่มีทายาทตัวน้อยๆมาวิ่งเล่นในบ้านกันเร็วๆสักที เอาเป็นว่าอย่างไรก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ ขอให้ทั้งคู่สมหวังเร็วๆครับ ล่าสุดเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักที่หลายคนเห็นแล้วอดยิ้มตามไม่ได้เลย เมื่อสาวไบร์ทได้เต้น cover เพลง เฮอร์ไมโอน้อง เพลงฮิตตอนนี้ที่กำลังโด่งดังในโซเชียล เต้นไปยิ้มไป น่ารักสดใสไปอีก งานนี้ทำเอาโตที่นั่งอยู่ข้างๆ ถึงกับทำหน้าฟิน คลั่งรักไม่ไหว เขินไม่ไหวแล้ว สายตามีความสุขที่สุด ยิ้มไม่หุบเลยครับ เรียกว่าแพ้ทางสุดๆไปเลยครับ ถ้าจะน่ารักขนาดนี้ โดยไบร์ทได้ระบุแคปชั่นไว้ว่า นะโม นะโม love you love you ห้าห้าห้า แฮชแท็ก เฮอร์ไมโอน้อง งานนี้ทำแฟนๆเข้ามากดไลค์ พร้อมเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยครับ สายตาพี่โตเขินไม่ไหว สายตาโตคือรักทุกอย่างที่เป็นเธอ น่ารัก อยากให้มีน้องเร็วๆ เรียกได้ว่าน่ารักจนต้องยิ้มตามเลยครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ